ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาออนไลน์จากสถาบันวิชาการ v-serve วันนี้จะเป็นการสัมมนาในหัวข้อ การขนส่งสินค้าข้ามแดนไปกัมพูชา โดยได้รับเกียรติจากวิทยากร คุณโชคชัย ชูขวัญชนรงค์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขนส่งสินค้าระหว่างประเทศและข้ามแดนในเครือ v-serve Group เชิญทุกท่านรับชมการสัมมนาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ อ่า ผมโชคชัยชูขวัญชนะรงค์นะครับ อ่าก็วันนี้ก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ การขนส่งสินค้านะครับ ไปเขมรนะครับ เขมรก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีชายแดนติดกับเรานะครับ สินค้าส่วนหนึ่งก็ส่งกันผ่านด่านชายแดนนะครับ ส่วนสินค้าอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีไปทางท่าเรือบ้างนะครับ เขมรเขาก็มีท่าเรือเสียนุวิลนะครับ เสียนุวิลก็ใกล้กับพนมเปญนะครับ ไม่ไกลกันนะครับ ก็มีสองช่องทางให้เลือกนะครับสำหรับเขมรที่สามารถจะขนส่งได้นะครับ วันนี้ก็จะเน้นประเด็นในเรื่องของการขนส่งทางรถนะครับ เพราะว่าการขนส่งทางรถก็เป็น เป็นช่องทางหลักนะครับ เราอาจจะขนส่งกันมาก่อนที่จะส่งทาง เรือด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางที่ เป็นที่รู้จักของคนไทยนะครับ เพราะว่าเขมรเองก็เป็นเป็นประเทศที่ด่านชายแดนติดเราอะนะครับ แล้วก็ เราก็มีการค้าการขายกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดไม่ไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นช่วงก่อนนะครับ เราก็จะมีน่าจะมีกิจกรรมอะไรที่ที่สร้างมูลค่าได้เยอะนะครับ แล้วก็ <coughs> มันก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่ที่เราจะทำตลาดเขมรได้นะครับ ส่วนของผู้ส่งออก ถ้าเกิดว่ามองหานะครับตลาดใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเคยค้าเคยขายอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะอุปสรรคเยอะหน่อยนะครับ ก็เหมือนกันทุกด่านนะครับ แต่ก็แต่ถึงก็ไม่จะมีอุปสรรคในเรื่องของโควิดเรื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็ก็ยังน้อยกว่าพม่านะครับ พม่าที่ขอแชร์นิดนึงนะครับ พม่าที่ภายในเขาค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ แต่ก็แต่ก็ยังมีกิจกรรมนะครับในส่วนของพม่านะครับ กลับมาที่เขมร ตัวเขมรเองก็ สินค้าถ้าเกิดมันก็เป็นไปตามปกติจะขนส่งทุกอย่างนะครับ แต่ก็จะเป็นไปตามช่วงภาวะนะครับว่า อย่างบ้านเรามีโรคระบาดใช่ไหมครับ โรคของ ของไฮวาหมู ในเรื่องโรคของโรคของติดที่เป็นวัวติดเชื้อนะครับตัวนั้นมันก็จะมีสะท้อนออกมาฝั่งนู้นเขาก็จะเบรกสินค้ากลุ่มนี้นะครับบอกว่าเออห้ามนำเข้าไปนะตอนนี้โน่นนี่นั่นนะครับตอนนี้เราก็ที่หลักๆเราก็เจอเรื่องโควิดนะครับโควิดของเขมรก็ ก็พอสมควรนะครับตามข่าวเขมรก็ติดกันไม่เยอะนะครับไม่เยอะเมื่อเทียบกับประเทศไทยนะครับ ที่ตรวจได้นะครับไม่เยอะแล้วก็แต่ที่ด่านเขาก็ค่อนข้างเข้มงวดกันนะครับเข้มงวดหมายถึงว่าในส่วนของภาคไทยเองนะครับหรือว่าส่วนของภาคเขมรเองก็ก็มีมีมาตรการนะครับก็ตามปกติของการเคลื่อนไหวเพราะว่าการค้าการขายมันก็เดินทางไปด้วยคนใช่ไหมครับโดยรถขนส่งใช่ไหมครับมันก็เริ่มจะมีเรื่องของการเบรกนะครับการที่จะต้องมาคัดกรองนะครับในเรื่องของในเรื่องของตัวคนทั้งคนขับรถทั้งคนที่ติดรถเข้าไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะสร้างปัญหาให้กับตัว ตัวสินค้าที่ต้องใช้เวลานานขึ้นนะครับในการที่จะรอในการที่จะ ในการที่จะกว่าสินค้าจะได้เข้าไปถึงฝั่งเขมรนะครับปกติแล้วเนี่ยในทุกๆด่านของเขมรที่เราส่งออกไปเนี่ยรถของภาคไทยเนี่ยจะส่งไปถึง ชายแดน <coughs> ของภาคเขมรนะครับก็คือส่งไปถึงชายแดนฝั่งเขมรนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีการขนถ่ายกันนะครับที่ฝั่งเขมรนะครับทั้งที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ทั้งที่เป็นรถขนส่งที่เป็นรถเปลือยรถ ตู้ทึบนะครับทั้งทุกไซส์นะครับก็จะมีการขนถ่ายมีการเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายของเปลี่ยนถ่ายรถกันนะครับ หลักๆนี้ก็จะมีรถที่เป็นรถที่เป็นรถเย็นเยอะนะครับโดยเฉพาะที่ด่านอรัญนะครับ ด่านอรัญเนี่ยจะเป็นด่านเหมือนจะเป็นด่านหลักนะครับของเรานะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยในทุกๆด่านมันก็ มันก็มีสินค้า ไปทุกด่านนะครับถามว่าในตัวสินค้าเองเนี่ย จะจะจำกัดได้ไหมว่าเราต้องออกด่านนั้นด่านนี้นะครับปกติแล้วในตัวสินค้าเองเนี่ยมันจะกำหนดโดยผู้ซื้อนะครับว่าผู้ซื้อเองเนี่ยพร้อมที่จะทำพิธีการที่ด่านไหนนะครับแต่ในบางกรณีนะครับผู้ซื้อไม่รับผิดชอบเรื่องค่าขนส่งนะครับก็คืออยากให้ส่งถึงหน้าโรงงานนะครับไม่อยากรับผิดชอบเรื่องเรื่องพิธีการโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเคสที่เราต้องมาแบ่งเองนะครับต้องมาดูเองว่าใน area ของผู้ซื้อเนี่ยมันต้องส่งไปที่ด่านไหนนะครับ ก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเคสทั่วไปนะครับที่ไปเป็น border นะครับเป็นงาน border ก็คือเราข้ามไปส่งแค่ชายแดนฝั่งเขมรนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องของของผู้ซื้อนะครับเพราะว่าในรูปแบบการทำพิธีการมันก็ในทุกๆด่านนะครับชายแดนบ้านเราก็จะมีรูปแบบที่ผู้ซื้อออกแบบเองนะครับก็แล้วแต่ว่าเขาถนัดแบบไหนนะครับเพราะว่าในการนำเข้าส่งออกมันมีเงื่อนไขเรื่องภาษีนะครับเรื่องเรื่องราวต่างๆนะครับในรายสินค้าในตัวสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารับผิดชอบแค่ border ก็ก็เป็นความรับผิดชอบเราที่ต้องไปส่งตามตามช่องทางที่ผู้ซื้อกำหนดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น cross border ก็เหมือนที่ว่าไว้นะครับส่งถึงหน้าโรงงานอันนี้เราก็น่าจะออกแบบดีไซน์ได้นะครับ ทีในส่วนของตัวพิธีการนะครับตัวพิธีการเองเนี่ยขาออกไม่มีปัญหานะครับก็คือว่าในมาตรฐานของประเทศไทยเราทำขาออกเหมือนเหมือนกันทุกด่านอยู่แล้วนะครับในตัวเอกสารประกอบการส่งออกนะครับมันก็เหมือนเหมือนกันหมดทุกด่านอยู่แล้วรวมถึงการส่งออกแบบทางเรือด้วยนะครับตัวเอกสารเราก็จัดชุดเหมือนกันนะครับเอกสารตัวสินค้าชุดไหนนะครับต้องการพวกเอกสารประกอบการส่งออกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกไฟโตในเรื่องของ เอกสารพวกอย.อะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องจัดให้เขานะครับเพื่อจะ support ในตัวสินค้าไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ในบางรายการนะครับในฝั่งเขมรเองเนี่ยก็ก็ขอ request เป็นพิเศษก็มีนะครับก็เคยเจอเข้ามานะครับแล้วก็ ก็ตอนเราต้องจัดให้เขานะครับถ้าเกิดว่าเอกสารมันต้องออกจากฝั่งไทยนะครับ ก็สามารถจะส่งออกได้ในทุกๆด่านนะครับแต่เป็นด่านที่ถ้าผู้ซื้อทำพิธีการเองก็จะเป็นความพร้อมของผู้ซื้อนะครับว่าเขาจะเอาเข้าไปที่ด่านไหนนะครับตามมันเป็น nature เป็นลักษณะทั่วไปของของการค้าตามด่านชายแดนนะครับเพราะว่าในส่วนของการค้าด่านชายแดนเนี่ยบางครั้งมันจะมีในเรื่องบางอย่างนะครับของทางผู้ซื้อเขาที่เป็นข้อจำกัดนะครับหรือว่าเป็นโอกาสของเขานะครับที่ทำการค้าขายนะครับ ในช่วงหลังๆมานี้นะครับช่วงก่อนนะครับเราก็จะมีสินค้าที่ ที่ค่อนข้างจำเป็นพอที่จะรู้ว่าเป็นตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ เป็นสินค้าไม่กี่อย่างนะครับที่ส่งออกไปนะครับแต่พอหลังๆเข้ามาเนี่ยสินค้ามันเริ่มหลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็ มันจะ ปะปนกันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีสินค้าหลากหลายประเภทว่างี้นะครับที่ส่งออกไปที่เขมรนะครับตามด่านต่างๆนะครับแล้วก็เท่าที่เห็นเท่าที่ขนส่งให้กับลูกค้านะครับในช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะมีกลุ่มสินค้าที่เป็นประเภท กลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวตรวจนะครับตัวตรวจโรคตัวอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวเรื่องโควิดนะครับชุด พี พี อี นะครับในเรื่องของ อ่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับที่เกี่ยวเรื่องของโควิดนะครับเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่สินค้าที่ ที่มีเป็นประจำอยู่แล้วก็ก็ยังมีอยู่นะครับแต่สินค้าที่เป็นพิเศษเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับพวกหน้ากากอนามัยถุงมือยางก็มีนะครับก็จะเป็นไปตามเทรนด์เขานะครับเพราะว่า พวกโรคติดต่อมันก็จะมีปัญหาในส่วนนี้นะครับเพราะว่าผู้ซื้อเขามองเห็นนะครับก็เอาสินค้ากลุ่มนี้เข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด่านแต่ละด่านนะครับด่านแต่ละด่านก็ก็ตามนี้นะครับตามที่ได้ present ตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของแต่ละจังหวัดนะครับก็จะมีตั้งแต่ ศรีสะเกษนะครับสุรินทร์นะครับสระแก้วจันทบุรีนะครับจังหวัดตราดนะครับก็แล้วแต่ช่องทางนะครับที่จะส่งกันออกไปนะครับผู้ซื้อก็มักจะเป็นคนดีไซน์นะครับ ก็เป็นในแต่ละด่านก็ถือว่าเหมาะสมนะครับเพราะว่าการค้าการขายเรามีกันมานานแล้วนะครับพอเรามีมานานแล้วเนี่ยมันก็จะ <coughs> มันก็จะสะท้อนมาว่าทุกอย่างมันก็สามารถทำได้หมดนะครับแล้วก็ แล้วก็มีความพร้อมนะครับในเรื่องของบุคลากรแล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของหลายๆอย่างนะครับกรรมวิธีกระบวนการต่างๆนะครับก็สามารถที่จะให้บริการได้นะครับ ในรูปเราเห็นว่ามีการลากจูงนะครับมีการขนถ่ายนะครับมีการที่จะทยอยสินค้าเข้าไปก็มีนะครับในด่าน ในด่านชายแดนเนี่ยถ้าเป็นด่านเขมรเนี่ยในหลายๆด่านนะครับในรูปแบบการทยอยขนส่งอย่างเงี้ยมันมีเยอะนะครับมันมีรูปแบบแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นช่วงโควิดที่ระบาดรุนแรงนะครับการขนถ่ายแบบนี้เขาจะให้ลดจำนวนลงนะครับก็คืออาจจะไม่มีนะครับแต่พักหลังมาเนี้ยเริ่มเริ่มผ่อนปลนแล้วนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีการระบาดที่เป็นระลอกระลอกออกมานะครับเป็นรอบๆมาเนี่ยรอบสี่รอบสามรอบสี่อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะกำจัดจำกัดนะครับจำกัดเรื่องการขนส่งที่ใช้คนแบบนี้นะครับเพราะกลัวเรื่องการติดต่อแพร่เชื้อนะครับ แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของในส่วนของรถขนส่งนะครับที่มีข้อจำกัดก็คือว่าห้ามรถเล็กนะครับพอเริ่มห้ามรถเล็กปุ๊บเนี่ยรถเล็กเขาเหมารวมในรถของซาเล้งพวกขนถ่ายนะครับพวกรถลากจูงพวกนี้ด้วยแล้วก็มันกระโดดมาถึงรถที่เป็นรถสี่ล้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าขนส่งด้วยรถสี่ล้อก็จะมีปัญหานะครับการขนส่งด้วยรถสี่ล้อให้สอบถามนะครับทาง ทางชิปปิ้งที่ด่านหรือทางผู้ให้บริการที่ด่านนะครับหรือว่าในการส่วนของผู้บริการส่วนกลางก็ได้นะครับก็จะตอบไปว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยสามารถขนส่งด้วยรถสี่ล้อได้หรือเปล่านะครับเพราะช่วงก่อนหน้านี้ที่มีโควิดเข้ามาเนี่ยรถสี่ล้อห้ามเดินทางห้ามใช้รถสี่ล้อขนส่งนะครับห้ามใช้รถสี่ล้อขนส่งเพราะว่าประกาศทางฝั่งเขมรนะครับบอกว่ารถที่เป็นรถเล็กนะครับรถเล็กเขาก็เลยเหมาเอารถสี่ล้อไปด้วยห้ามนะครับขนส่งสินค้าระหว่างด่านชายแดนนะครับก็เลยติดปัญหากันนะครับ ส่วนรถที่เป็นรถหกล้อนะครับตู้ทึบตู้เปลือยไปได้หมดนะครับสามารถขนส่งได้นะครับเป็นปกตินะครับ ในส่วนของคนหรือว่าในส่วนของ ระยะเวลานะครับในการในการเดินพิธีการหรือต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลาที่นานขึ้นนะครับปกติแล้วเนี่ยเราทำงานกันไม่เกินสี่สิบนาทีนะครับประมาณสามสิบนาทีก็เรียบร้อยแล้วได้ข้ามด่านแต่ณทุกวันนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับในการที่จะข้ามด่านแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในวันที่มีปริมาณรถเยอะๆนะครับก็จะใช้เวลาเยอะขึ้นไปอีกนะครับกว่าจะได้ข้ามด่านเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะวางแผนในการขนส่งนะครับในการที่จะขนส่งข้ามแดนเข้าไปเนี่ยก็อยากจะให้รถเนี่ยเข้าไปเดินพิธีการนะครับยื่นเอกสารตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็จะได้ไม่ติดปัญหาในเรื่องของในเรื่องของการรอคิวนะครับ ส่วนของด่านที่เป็นอารันนะครับแล้วก็ด่านต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ต้องการเอกสารที่เป็นใบรับรองนะครับ ใบรับรองแพทย์นะครับ ในด่านที่แชร์นิดหนึ่งนะครับในด่านที่ต้องการใบรับรองแพทย์เนี่ยจะเป็นที่ลาวนะครับด่านชายแดนที่ลาวนะครับต้องการใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยโรงพยาบาลของภาครัฐนะครับก่อนที่จะคนรถข้ามไปเนี่ยต้องไปยื่น present ที่ศุลกากรนะครับเขาจะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับมาตรวจ ตัวเอกสารนะครับแล้วก็ต้องออกด้วยภาครัฐด้วยโรงพยาบาลของรัฐนะครับแล้วก็เอาไปรับรองในบางด่านนะครับสามารถใช้เอกสารที่ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับบางด่านก็ใช้เป็นภาษาไทยนะครับที่ลาวอันนี้ที่ลาวนะฮะแต่ที่เขมรเนี่ยยังไม่มีนะครับแต่ข้อจำกัดก็ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของสินค้าประเภท ประเภทที่เป็นเนื้อหมูนะครับสินค้าที่เป็น กลุ่มสินค้าที่เป็นความเสี่ยงนะครับก็คือพวกวัวที่ติดเชื้ออะไรพวกนี้เนื้อวัวอะไรพวกนี้ครับเขาห้ามสัตว์มีชีวิตนะครับรวมถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ของเป็นหมูด้วยนะครับห้ามเอาเข้าไปเพราะว่าเขามันมีเชื้อเชื้อเชื้อไอ้นี่อยู่นะครับเชื้อที่เป็นไอ้ทำลายนะครับ เป็นเชื้อไวรัสนะครับก็มีการห้ามนำเข้าไปนะครับก็มีข้อจำกัดแค่ สินค้าประเภทนี้นะครับสินค้าประเภทอื่นก็สามารถเอาเข้าไปได้นะครับเป็นปกตินะครับ ในส่วนของด่านอรัญนะครับด่านอรัญเนี่ยผมค่อนข้างจะนั่นเป็นพิเศษเพราะว่าสินค้าจากบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะส่งออกไปเยอะนะครับแล้วก็เป็นด่านที่ที่เป็นเป็นด่านที่อ่าเป็นเราใช้บริการเป็นประจำนะครับแล้วก็มีระบบศุลกากรที่ ที่อ่า ชัวร์กว่าด่านอื่นๆนะครับแล้วก็คือด่านอื่นก็ทำได้นะครับแต่ด่านนี้เนี่ยเป็นเป็นระบบเป็นระเบียบนะครับแล้วก็เป็นเป็นด่านที่มีการขนส่งกันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับด่านอรัญห่างจากเขตกรุงเทพประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับแล้วก็เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะขนส่งไปยังปอยเปตเนี่ย จังพนมเปญเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลประมาณสี่ร้อยกิโลนะครับก็สามารถขนส่งต่อเนื่องเข้าไปได้แต่รถขนส่งต้องขนถ่ายนะครับต้องมีการถ่ายสินค้านะครับที่ด่านอรัญก็จะมี จะมีการ ฝั่งปอยเปตนะครับก็จะมีในส่วนของ มีส่วนของคลังสินค้านะครับเพื่อจะเปลี่ยนถ่ายสินค้าให้พักสินค้าในบางครั้งเนี่ยหรือบ่อยครั้งนะครับรถฝั่งเขมรเนี่ยมารับสินค้าไม่ทันนะครับก็จะมีการโทรประสานงานติดต่อเข้ามาเพื่อให้พักสินค้าไว้ที่คลังสินค้าด่านปอยเปตนะครับแล้วก็สินค้าก็สามารถพักอยู่ที่ด่านได้นะครับโดยการรับรองของผู้ซื้อนะครับแจ้งมาว่าให้เข้าที่คลังไหนที่ด่านนะครับสินค้าก็สามารถไปลงรอไว้ที่คลังได้นะครับเพื่อจะรอคนถ่ายเข้าไปนะครับส่วนภายในประเทศนะครับ อ่ะนี่เป็นกลุ่มสินค้านะครับช่วงก่อนนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะมีกลุ่มสินค้าพวกพวกที่เกี่ยวเรื่องโควิดนะครับเข้ามาเยอะๆเยอะหน่อยนะครับช่วงก่อนจะเป็นเรื่องรถจักรยานโทรศัพท์มือถือตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ spare part นะครับที่อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของเป็น part เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรเกี่ยวกับการเกษตรนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับการเกษตรค่อนข้างเยอะเพราะว่า มันเป็นกลุ่มประเทศที่ กลุ่มประเทศเกษตรกรรมเหมือนบ้านเรานะครับแต่พักหลังก็เริ่มมีกลุ่มสินค้าที่เป็นเม็ดพลาสติกมีอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า ฝั่งโน้นเนี่ยก็มีโรงงานฝั่งญี่ปุ่นนะครับข้อดีของเขมรคือว่า จะจะเป็นประเทศที่ค่อนข้าง นิ่งนะครับในเรื่องของในเรื่องของในเรื่องของการเมืองนะครับเขาไม่มีไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่หวือหวานะครับเมื่อเทียบกับที่อื่นประเทศใดด่านชายแดนอื่นๆที่ติดกับบ้านเรานะครับ ก็ก็เลยทุกอย่างก็เลยค่อนข้างจะจะเสถียรนิดนึงนะครับก็มีพวกนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับทั้งต่างประเทศเข้าไปลงทุนนะครับมีสิงคโปร์เข้าไปลงทุนมีอ่าญี่ปุ่นเข้าไปลงทุนนะครับมีจีนเยอะนะครับที่เข้าไปลงทุนก็วัตถุดิบส่วนหนึ่งก็มาจากบ้านเรานะครับแล้วก็วัตถุดิบมันก็ถูกส่งผ่านด่านชายแดนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อเอาเข้าไปผลิตนะครับพักหลังก็มาเจอพวกเม็ดพลาสติกอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ กลุ่มอาหารก็มีนะครับ ทีนี้ในส่วนที่เรานำเข้ามานะครับจากด่านอรัญก็จะเป็นเรื่องของ อ่า มันสำปะหลังนะครับสินค้าเกษตรเสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าเก่านี่เป็นเป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่เราเอาเข้ามานะครับเป็นกระสอบกระสอบนะครับส่วนใหญ่จะมาจากจีนนะครับแล้วก็มา แล้วก็มาเข้ามานะครับทยอยส่งเข้ามาฝั่งบ้านเรานะครับ อีกด่านหนึ่งนะครับด่านบ้านเขาดินนะครับด่านบ้านเขาดินเนี่ยเขาจะเป็นด่านที่ เราเพิ่งรู้จักนะครับและเพิ่งได้ใช้บริการกันนะครับอยู่ที่สระแก้วนะครับก็เป็นด่านที่มาเป็นช่องทางหนึ่งนะครับรองรับ นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยในส่วนของด่านอรัญค่อนข้างจะมีปริมาณสินค้าเยอะนะครับแล้วก็เมื่อลูกค้าหรือว่าผู้ส่งออกนำเห็นมองเห็นว่า ด่านบ้านเขาดินก็มีต้นทุนที่ต่ำไม่ต่างกันนะครับต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับก็เลือกที่จะไปส่งออกที่ด่านบ้านเขาดินนะครับแล้วก็ในส่วนด่านบ้านเขาดินเองเนี่ยคือมันบางครั้งเนี่ยเท่าที่คุยกับทางผู้ซื้อนะครับผู้ ทางผู้ขายนะครับเขาบอกว่าในส่วนของฝั่งเขมรก็มี connection กับเจ้าหน้าที่มากกว่าอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นช่องทางของผู้ซื้อที่จะนำเข้าผ่านด่านบ้านเขาดินนะครับก็จะมีสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะกระจายนะครับออกไปจากด่านอรัญนะครับแล้วก็ไปส่งออกที่ด่านบ้านเขาดินนะครับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับด่านบ้านเขาดินก็ระยะทางก็ไม่ต่างกันนะครับอยู่ที่จากกรุงเทพไปก็ประมาณสองร้อยกว่ากิโลสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับจากบ้านเขาดินก็ไปที่พนมเปญก็ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับ แทบไม่ต่างกับด่านอรัญนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าเองก็ค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นนะครับที่ออกทางบ้านเขาดินนะครับอีกด่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ เป็นจุดขนถ่ายสินค้าที่เก่าแก่นะครับจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ แล้วก็สินค้าก็เป็นหลากหลายเหมือนกันนะครับที่เอาไปแต่ตรงด่านบ้านคลองใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องของการขนถ่ายนะครับเพราะว่ามักจะใช้เรื่องของคือสินค้าถ้ามีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะครับหรือว่าน้ำหนักที่ไม่สามารถที่จะใช้น้ำหนักสินค้านะครับต่อแพ็กเกจเนี่ย ตัวผู้ ตัวผู้ส่งออกเองนะครับก็ต้อง <coughs> ประเมินนะครับว่าการขนถ่ายสินค้าเนี่ยเขามักจะใช้แรงงานคนนะครับใช้ labor นะครับในการขนถ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็กเกจสินค้าแต่ละแพ็กเกจก็ไม่สมควรจะมีน้ำหนัก เยอะจนเกินไปนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นพาเลทเป็นเงี้ยใช้โฟล์คลิฟต์ก็ก็ได้อยู่นะครับแต่ผมเคยเจอสินค้าที่มีขนาดที่มันมัน over นะครับมันยาวมันอะไรพวกนี้นะครับเป็นพวกเสา พวก เสาอากาศเป็นอะไรพวกนี้นะครับก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับต้องจัดเครนจัดอะไรเข้าไปก็ค่อนข้างยากอยู่อุปกรณ์ค่อนข้างจำกัดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่ใช้ labor ใช้แรงงานคนเนี่ยโอเคอยู่ได้นะครับแล้วก็ต้องแต่ก็จำกัดนิดนึงว่าอย่าให้มันใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะยกลงยกขึ้นลำบากนะครับ อ่าก็เป็นสภาพด่านนะครับแล้วก็เป็นด่านที่ขนถ่ายลงเรือเข้าไปนะครับ ข้ามไปฝั่งเขมรนะครับ ด่านคลองใหญ่นะครับ อันนี้เป็นระยะทางนะครับ ระยะทางจากคลองใหญ่เข้าไปที่พนมเปญก็ประมาณ ประมาณสองร้อยกว่ากิโลเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของสินค้าอีกแบบหนึ่งรูปแบบการขนส่งนะครับอีกแบบหนึ่งที่ขนส่งเข้าไปที่เขมรนะครับ สินค้าที่ขนส่งเข้าเขมรเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับก็คือสินค้าที่เป็น cross border border นะครับ border หรือ cross border แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นสินค้าที่ผ่านนะครับผ่านประเทศไทยเข้าไปนะครับเป็นงานทรานสิตนะครับก็นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับมาจากจีนมาจากเกาหลียุโรปอเมริกานะครับแล้วก็มาลงที่สนามบินบ้านเรานะครับหรือว่ามาลงที่ท่าเรือบ้านเรานะครับแล้วก็ลากไป trucking ไปนะครับขนส่งด้วยรถขนส่งนะครับไปยังด่านต่างๆนะครับที่ ที่ ชายแดนไทยเขมรนะครับแล้วก็ทำพิธีการส่งออกนะครับทำพิธีการส่งออกแบบทรานสิตนะครับก็คือผ่านแดนเข้าไปนะครับก็จะมีกลุ่มลูกค้าค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับแล้วก็เป็นเป็น เป็นช่องทางที่เป็นที่นิยมนะครับของผู้นำเข้าที่เขมรนะครับเพราะสินค้าบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ผลิตที่บ้านเรานะครับเขาต้องการนำเข้าไปบ้านเขานะครับก็มา transit ผ่านบ้านเรานะครับในส่วนของบ้านเราเองก็ไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับแล้วก็สามารถขนส่งไปที่เขมรนะครับโดยโดยรถขนส่งนะครับทำพิธีการแบบผ่านแดนเข้าไปนะครับก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ด้วยกฎศุลกากรที่เอื้ออำนวยนะครับเราก็สามารถทำงานในระบบ ขนส่งผ่านแดนได้นะครับ ก็สามารถขนส่งได้จนถึงโรงงานปลายทางของลูกค้านะครับทำได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ สิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็ แล้วก็ถามว่ามันตอบโจทย์อะไรลูกค้าในเรื่องของการทำงานผ่านแดนนะครับก็คือว่าผู้นำเข้ามาเนี่ยไม่ต้องจ่ายภาษีที่ประเทศไทยนะครับ สินค้าบางอย่างเนี่ยไม่สามารถนำเข้าโดยตรงนะครับอาจจะติดเรื่องใบอนุญาตโน่นนี่นั่นนะครับก็เลยนำผ่านเมืองไทยเข้าไปนะครับ อาจจะมีการหลีกเลี่ยงภาษีนะครับที่ประเทศปลายทางเพราะการนำเข้าทางเรือเนี่ยมันจ่ายภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะนะครับพี่เขียนเรื่องการเลี่ยงภาษีที่ปลายทางก็แล้วแต่ connection แล้วแต่ความสามารถของผู้ shipping broker ของของประเทศปลายทางนะครับ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับในบางกรณีนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่านะครับ ทีนี้ในส่วนของบางกรณีก็สายเรือเองเนี่ยที่เข้าเขมรก็ไม่มี service นะครับ ไม่มี service หรือว่าอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ไกลออกไปจากท่าเรือนะครับไกลออกไปจากสนามบินนะครับก็ขนส่งทางรถให้ความคุ้มทุนมากกว่านะครับก็เลยเลือกจะทำ transit เข้าไป นะครับบริษัทผู้นำเข้าอาจจะเป็น trading trader ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีลูกค้าอยู่ที่เขมรนะครับแล้วก็ซื้อสินค้ามานะครับเอาเข้ามาผ่านประเทศไทยแล้วก็ส่งต่อไปที่เขมรก็ได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับบริษัท V-Serve เองก็เราก็มีขนส่งนะครับไปที่เขมรนะครับแล้วก็ทำกันมานานแล้วนะครับเรามีความพร้อมนะครับในทุกรูปแบบของสินค้านะครับสินค้าทั่วไปสินค้าอันตรายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับกลุ่มอาหารเคมีนะครับยารักษาโรคต่างๆเราพร้อมที่ให้บริการนะครับแล้วก็ คือเรามี partner นะครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งไทยเองเราก็มีผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการนะครับในฝั่งเขมรเองเราก็มีกลุ่ม partner ที่สามารถให้บริการได้นะครับแล้วก็พร้อมจะทำให้บริการลูกค้าในทุกรูปแบบนะครับในทุกขนาดรถในทุกปริมาณสินค้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรอื่นๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ v s e r v e academy dot com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกของ V-Serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆได้ที่ v s e r v e logistics dot com หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในเครือ V-Serve สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-Serve Logistics Skill Channel ค่ะ